สักจิคชาแน,นลขอจูมือพระเดชพระคุณทานทั้งหลายไปหับสมวัดฮงสาอังหลักที่มีประวัติความเป็นมายาวนานซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองฮงสาสังสภาพภายในวัดนั้นจะเป็นอย่างใดฝากพระเดชพระคุณทานที่ตามไปพร้อมๆกันขอหนึ่งไหล่หนึ่งศัพ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเขา สรรหาเรื่องไม่ไม่ว้าสู่ฟังวัดหงสาอังวะตั้งโยบ้านสีมงคลเมืองสยบุรีแขวงสยบุรีติดกับสายแม่น้ำแกนซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่ที่สุดในเมืองหงสาซึ่งเป็นเมือง ทางผากเหนือของแขวงไซบุรี่าทางขื้นวัดมีสัญลักษณ์เป็นหูผงสองตัวและมีนาเฝาประตูทางคขื้นซิมผาผนังมีการแกะหลวดไล่ที่เก่าแก่เบิงแล้วมีมนสเสน์และออนซอยบวกกับศิลปะพื้นบาน ในการแกะสลักในยุคนั้นบานประตูก็เส้นเดียวกันพอเขาเข้าไปในวัดก็จะเห็นปะพุทธรูองค์ประทยูกอนที่มีใบหน้าบอคือไผยและบ่มีไผยคือหนึ่งเดียวในล่านั่นก็คือศิลปะเป็นศิลปะของพม่าสังเกตบึงใบหน้า ของพ่อพุทธหูมีพ,พักักที่ยิ่มเยมเี่มแจ่มใสเบิ่งแล้วมีความแตกต่างกับศิลปะหลวงพ่อบางและศิลปะหลานสร้างเวียงจัน์ กบานประตูก็ไมีความเก่าแก่พ่อพ่อกับอายุของการสร้างวัดและผาผนังทั้งสองด่านเมนกอ่อหนาดังเดิมเมนกอ่อโดยปูนประทายเผ็ดออมการบอกเราของผู้เป็นเมเท่าข้าพเจ้าเอง ไ้หูว่าวัดนี้มีอายุประมาณหาสิปปีและมีการสร้างฮันหนาไปทางหลวงพบากรึ่งเป็นวัดที่สร้างในสมัยเพิ่นเป็นสาวการสร้างแท่นบถ์เก่าลังเดิมที่อยู่ติดแค่มแม่น้ำแก่น และถอดแบบศิลปะการสร้างวัดการออกแบบพระพุทธูปมาจากหลังเก่าแทงนี้ได้ผ่านไพ่ยธรรมศา,ศาสตร์โดยสะพพะแผ่นดินไว้ในปี2018แต่วัดแทงนี้ยังคมคม so ่มแข็งเก่งและสามารถตานท่าน,านากับความแหง้ง หาลิเตอร์ได้สบายมีแต่เพียงหงเท่านั้นที่ถล่มลงมานี่เองคือโบ์อันเก่าแก่โบ์หงสาอังวะที่สร้างเป็นหนาไปทั้งประเทศพมา่าส่วนพระพุทธหูปข้างในเม้นต้นแบบศิลปะในการแกะพระพุทธหู องสาอังวะที่มีใบหน้าสวยงามเป็นเอกลักษณ์บอกคือไผในสอปอป,อ,ปอลาวทะศิมม่าลังนี้นมีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่เล่ากันว่าแต่ก่อนมีในผ่านผู้หนึ่งเดินทางมาหอดจุดนี้และเห็นหงสองพมเมียอยู่น้องเป็ดป่านสีหอมเก่า ในผานลาสัตดเรียบแคมแม่น้ำแกนขึ้นมาคือนำแกนในปัจจุบันพอมาหอดปากหวยเลยพบเห็นพระพุทธสิมมาที่มีลักษณะสุดส้มหรือเพียงแต่ผาผนังโหพางสิมเท่านั้นและมีหนังสือศิลาจาลึกเขียนใส่แผ่นหินไว้ว่าพุทธสิมมาปากหวยคองสีบุญเฮืองหงสาอังวะ เป็นภาษาบุฮานเล่าปัจจุบันศีล<อ>าจาลึกดังกล่าว<ะ>หายไปทางใดโกโบสาบจากนั้นนายพานก็ได้เป็นเล่าห้ยเศร้าบานถาดหนึ่งฟังจากนั้นก็พากันยกง่ายมาตั้งทินทานอยู่เขตนีผู้นำผ้ามาสางพุทธสิมาลังหนีเมนสองไอนองคือพอเถาอ่าม้อยยา ถเถ่าเขาเมืองต้นกำเนิดแมนใหญ่มาจากเมืองแอดเสียงคอแขวงหัวพันเบื้องต้นมีสิภคขอบขั้วต่อมาก็ได้้อมผ้ากันส่างและปฏิสังขรณพุทธสิมาลังนีขึ้นใหม่ไหวเป็นบอนประกอบพิธีทางศาสนาพิเศษพุทธสิมาลังนีแมนหันไปทางทิศตะวันตก ลักษณะโครงสร้างประกอบด้วยฝาโก้โดยปูนท้ายเพชรหลังคามุ่งโดยแปนเก็ดพื้นปูด้วยนหนังผสมขี้เทามีโรงเหย้าเก่าชุดหาเมตรโรงสูงเจ็ดเมตรและโรงกวางเจ็ดเมตรพุทธสิมาลังนีมีอายุประมาณ400กว่าปีขอบใจที่ทานให้เกียตติดตามรายการโดยดีเสมอมา ขอความสุขสุขดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกทุกทานสำหรับมือนี้ขอกล่าวคำหวาสบายดีสักจิกะแนลเต็มใจหามาเรา